สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับทางช่องนานา ชาแนลเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสหรือน้ำตกกินนะจ๊ะมาเบิ่งส่วนผสมในหม้อเลยนะจ๊ะนี่นี่คือส่วนผสมในหม้อนะจ๊ะมีอ่าหัวไชเท้าใบเตยใบเตยนี่เราใส่เพื่ออ่าเพิ่มความหอมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีมีเล้งหมูแล้วก็ขาตั้งหมูกับมีอ่าน้ำซุปน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวที่สำเร็จรูปมาแล้วจ้ะมีเกลือแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนำนะจ้ะอ่าแล้วก็มีรากผักชีจ้ะมีอ่าพริกไทยพริกไทยเม็ดที่เราคั่วแล้วแล้วตำแบบพอหยาบๆจ้ะเอาใส่พอให้มันเป็นกลิ่นหอมนะจ๊ะเนาะนี่คือวิธีการเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือว่าถ้าผู้ใดมักหรือจั่งใดก็ไปปรับปรับปรับสูตรเพิ่มสูตรเองได้เด้อจ้ะสำหรับส่วนผสมนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเส้นเล็กอันนี้หยังน้องแต้ม
พริก
พริกหยังอีก
ผัก
หอม
หอม
ต้นหอมหยังบอกก่อนเด้อ
ต้นหอม
อ่าผักขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย
อันนี้อะไร
พริก
พริกอะไรพริกป่น
พริกป่น
อ่าพริกป่นแล้วก็นี่มี
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
แล้วก็นี่เป็นพริกเผาทำเองกระเทียมเจียวนะคะกับเจียวเองนะจ๊ะเนาะเจียวเองใหม่ๆพริกป่นตัวนี้กะป่นเองตำเองใหม่ๆจ้ะแล้วก็นี่ถั่วลิสงป่นจ้ะถั่วลิสงป่น
เผา แต่เคยกินถั่วรู้แล้ว
ป่นเองใหม่ๆจ้ะ ป่นเองใหม่ๆแล้วก็นี่มีน้ำตาลมี
มีลูกชิ้น
น้ำส้ม แล้วมีน้ำปลามีซอสพริกแล้วก็มีซีอิ๊วดำอ่าซีอิ๊วดำนี่เราจะใส่ก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้จ้ะแล้วแต่คนชอบเนาะ
มี
แล้วก็นี่ผักเคียงก็มีถั่วงอก
หมู มีหมูมีหมู
ครับแล้วก็มีกะหล่ำมีสลัด
มีลูกชิ้น
มีอันนี้คือโหระพา
มีลูกชิ้นมีลูกชิ้น
ส่วนนี้ อ่าน้องแต้มบอกว่ามีหยังกะ
มีลูกชิ้น
มีลูกชิ้นกับหยังกับ
หมู
อีหยังก็บอกข้างใน
หมู
หมูอันนี้คือเป็นหมูหมักแล้วก็มีลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะแล้วก็นี่พริกพริกที่เฮาคั่วเอาไว้กินกับกะปิกับกระเทียม
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพอกันกับช่องนานา ชาแนล
ไหนกันนะ
เอ้าบักหลามากินก๋วยเตี๋ยวนี่บอกเพิ่นมื้อนี้ในเมนูก๋วยเตี๋ยวจ้ะมาเด้อกินก๋วยเตี๋ย
ก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยว
ว ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสเฮ็ดเองนะจ๊ะเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเหมือนกับต้นคลิปที่ถ่ายรูป อ่าถ่ายตอนที่เฮ็ดตอนวิธีเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ
แม่หนูได้อีกด้วย
ครับผม ครับ ผักเครื่องเคียงเขาก็มี อ่า
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
<laughs> อันนี้ผักบุ้งอันนี้ผักหยังเกาะบอกว่าเนี่ยผักหยัง อันนี้มีถั่วงอก
งอก
แล้วก็มี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี้ นี่คือ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี้แล้วก็ผักอันนี้ผักอะไรเต็มผักหยัง
ผักบุ้ง ผัก สลัด
โอเค อันนี้เด้ผักหยังผักหยังผักหยังบอกเขาแน่ผักหยัง
ผักบุ้งผักบุ้ง
ไปจ้าผักหัวละพา
แล้วค่ะ
เอาละเอาเออเพิ่นมากินแหน่มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำน้องเตรียมครับ
กินด้วยเดียวกับ
น้องมาที่นั้นมาเห็นบักหลามา
กินลูกกินข้าม
นี่น้องแต้มมากินบอกเพิ่นแหน่มากินก๋วยเตี๋ยวกันน้องแต้มมีพริกมีพริกเผากับกะปิพร้อม
อะ
นี่
เอาไม่ชอบกินกะปิ
มีพริกเผามีกะปิ
ไม่ชอบกินกะปิด้วย
ครับผม เดี๋ยวนายกินเองแล้วก็มี
นะนะหนูไม่ชอบกินกะปิ
แคบหมู น้องแต้มกินบ่ กินบ่
น้องแต่โมมาแต่ว่าจะกินเด้อ
มาปีเร็วมานี่มานั่งนี่มา นั่งนี่
ขอน้ำด้วย แม่ตักน้ำมาให้หนูด้วย
<laughs> ปุ่นบ้านในจักหน่อยแล้วจ้ะมื้อนี้พอดีช่วง
บ๊ายบาย
ปิดเทอม
จอย
หลานๆมาเล่นน้ำจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะไม่ต้องบอกอหย่างมากมาย
โอน โอน
กินเลย
เอาหลานมากิน เอาหลานมากิน
เอ้า
กรอบ
กรอบวะ
กรอบ เนี่ย
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ขาดด้วยน้ำด้วย
โอ้ เอาตั้งไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหก ตั้งไว้เนี่ย เดี๋ยวมันหกเนาะ
ไม่ก็เอาวางไว้ข้างในนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันหก โอเค
เอามาใกล้ๆหนูเดี๋ยวหนูเอาไม่ถึง
โอ้ย
บ๊ายบาย
<laughs>
หนูได้ช้อนด้วย ทำไมนะได้ตะเกียบด้วยอ่ะ
อ้าวหนูไม่เอาตะเกียบเนี่ยโอ้ย มามาจ้ะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีเสียงรถเสียงอ่าเสียงไก่เสียงหยังค่ะมารบกวนนะจ๊ะเพราะว่ามื้อนี้กินอยู่ข้างบ้านกินอยู่ในบ้านเนาะบ้านติดถนนจ้ะ
อืม
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำด้วยจ้ะเด้อ
ดูรูปบ้าน
โอ้อร่อย เอาหมอนใจหมอนใจเด้อ
กูกินคำใหญ่ๆ กูกินคำบุญใหญ่เลย นะกูกินคำบุญใหญ่จะสีเลยเด้อ
อื้อหือ
เอากิน
แซ่บมากจ้ะ
กินเลย เออกินไม่อิ่ม อร่อยมาก ไม่มีโลตัสด้วย
หืม
ไม่มีโลตัสด้วย อ้าวหนูชิรุ่นแล้ว บ๊ายบาย ครับ แม่หนูได้สองแม่หนูได้สอง โอ้ อ้าวหนูอยากกินแล้ว เมื่อพอ
อืม อร่อย นั่งดีๆ แล้วตก
อัมจะจะกินผักอันนี้เฮ้ยของน้องแตง
นั่งลงกินผักให้เพื่อนดู น้องแจ่มเก้งกินผักข้อม
มันน้องตัง
นั่งจังเหรอ
อร่อยมาก
<laughs>
กินแล้วมันนี่ อร่อยมากเลย
โอ้อร่อยมากเลย อร่อยไหม แซ่บบอกเพื่อนนะ
เอาปักไว้ข้างตรงนี้ด้วย ไม่รู้ เอาผักไว้อย่างนี้
อืม
ผักไม่ชอบกินผักใบใบ
อืม
ชอบกินผักใบใบแบบนี้ ตอนตอนไฟดับอยู่ในบ้านหนูนอนข้างนอกเลย
นี่ไง กินไหม
กิน
โอเค
หนูไม่ชอบกินอันนี้นะ
อืม
แต่อันเนี้ย
อืมอันนี้ กินดู แต่ ผักมีประโยชน์
ทำไมมันมีเส้นแบบนี้ด้วยหนูชอบกินแต่เส้น ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ถัง นากินอันนากินแบบอันนี้อันนี้กัน ไอกินอันเล็กๆเลยนะ
ครับผม
โอเค
พริก
บ๊ายบาย เอานี้ไว้เลยต้น
โอเค
ชอบกินต้นน้อย แม่ แม่มากินผักคอม ผักเล็กมันก็ไม่กรอบ แม่ขอกินเลยนะ
แซ่บปะ
นี่ไงอร่อย จ้ะ จ้ะจ้ะ
นั่งลงตก
จ้ะ
นั่งดีเลย
ขอนอน ขอนอน
อืม ไม่เอานิสัยไม่ดี
ไม่ดีเลย
ไม่พูดอืม
มันเป็นแบบ
อืม
เด็กว่าของจริง
มันยังไงกินลูกกินไหม กินไหม
กิน
เอาหนูอยู่ไหน
กินลูกชิ้น
มากินเดี๋ยว
ก็ขอแครอท
มันผักด้วย
เรากินยาว กินแครอทกับผักด้วย หนูเอาผักกับแครอทมันผสมพันธุ์กัน ผสมกันเป็นแครอทพันธุ์
อืมกินอย่างเดียวบอกบอกเลยพี่น้องเลย ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว
โอ้ยเอาเอากินแครอทตอนก็กินไอ้นี่
มาจ้ะ
แดม
นั่งลง นั่งลงเร็วนั่ง นั่งมันค่อยเห็น นั่งลง ถ้ายืนนะมันไม่เห็น บอกคนนะมันกลายกินยัง
แครอท
แซ่บบ่
ครับ ไอ้เราโคตรกรอบเลย อืมมันนุ่มมากเลยด้วย นี่
หมูหมูหมักเองนุ่ม
นุ่ม แล้วก็กินด้วย เดี๋ยว มันไก่อร่อยกับผักมันเปรี้ยว ไม่อร่อยกับผักมันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอร่อย
อ่ะอีกอัน นี่ก่อนนะ
นั่งลงเร็ว
แม่แม่ยังผัก
อืม
แม่
กินไหม อืม อืม
เอออยากกินหมูนะพ่อนี่เลย
จับหมักพี่น้อง
เริ่มเปรี้ยว
ถ้าเกิดว่า ช่องนานา ชาแนล อ่าเว้าผิดหรือเว้าถูกจั่งใดก็ให้พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยละจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เปิดเปิดช่องใหม่เนาะก็ยังบ่ทันได้ชำนาญหรือยังบ่ทันได้ อ่าเฮ็ดเก่งปานใดเนาะจ้ะ ทดสอบตอนนี้ อ่ากำลังอยู่ในขั้นเริ่มต้นการเฮ็ดคลิป YouTube เนาะจ้ะว่างๆจากการทำงานก็เลยลองมาเฮ็ดคลิปเบิ่งจ้ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเนาะจ้ะมัน อ่า ถามว่ารุนแรงบ่ในรอบสองนี่ก็ก็พอประมาณเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็ให้พี่น้องทุกคนให้ระมัดระวังตัวเองนะจ๊ะแล้วก็ออกไปข้างนอกหรือออกไปทางใดทางตลาดหรือว่าไปซื้อของใดนะจ๊ะสวมแมสทุกครั้งนะจ๊ะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงผู้คนที่ชุมนุมหลายๆนะจ๊ะเด้อเพราะว่าก็นานาชาแนลก็เป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะจ๊ะตอนนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะเพราะว่ามันก็เหลือเหลือบ่หลายดอกจ้ะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะฝากช่องอ่านานาชาแนลเดี๋ยวจ้ะถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ทั้งช่องนานาชาแนลน้ำนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ